สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไอในช่วงแรกของมื้อวันที่4นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตามเล่าค่ะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่สีแดงมาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เออ
ค่ะปู่ค่ะ <laughs> มื้อนี้มาโทรมาถามฉันนี่ค่ะปู่มีหยังมาฝากเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ
อืม ก็มาถามกันนี่ละมีแนวทางให้อยู่
โอ้ค่ะปู่ ค่ะ แนวทางอันใดตามลาวหรือว่ารัฐบาลครับปู่ค่ะมื้อนี้
ก็ตำรานั่นล่ะเพราะว่ามันต้องไปเปลี่ยนบ้านกันเพราะว่ามันรถสิฮอดรัฐบาลมันอีกโดนอยู่
ค่ะปู่ ค่ะปู่ได้ค่ะ
ว่าปู่ก็มั่นใจตัว นี่แหละตัวน่าจะมันว่าเบิ่นนั่นล่ะปู่ก็จะเอาเลขเบิ่นไว้นำตัวหมู่ปู่ลงหมู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่
ปู่ลงมันเป็นสองตัวเนาะ4554เนาะ
ค่ะ
อย่าลองเอาสามตัวใช้น้ำมาที่มันมา ว่า มันก็เป็นเลขตัวอัน ที่นี่แหมที่อัน เพิ่นย้ายบ้านมานี่แหมไปบ้านล็อกดาวน์มานี่แหมมากุฏินี่แหม
ค่ะ
อาจารย์มาสามตัวเนาะ
ค่ะ
พอผู้ให้ไว้มื้อนั้นมันตัวไหนบ่เหรอ
เมื่อวานนี้ปู่ให้ไว้
บ่แม่นลูกตัวเตือนที่
ตัวใดคะ
บ้านนั้นนั่นแหมที่เพิ่นเอา
2424ค่ะปู่คะ24ค่ะ
อาจารย์จับสามตัวนำซั่นดอก
ค่ะ
ว่ามัน24อาจจะมันเป็น24อาจจะมันเป็น24นี่มันเป็นว่ามัน24แล้วแต่ว่ามันหาเป็นที่4จังซี่นะผู้ว่าอาจจะจับสามตัวนำมันสินะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะจับสามตัวนำอาจจะมันเป็น244ไปจังซี่นะ
244เนาะค่ะปู่
244แล้วมันจี442ไปจังซี่ล่ะนี่นะอาจารย์นั่นเขาจับสอง สามตัวนำมันสินะอาจารย์มันเข้าสามตัว
ค่ะ
ว่าเลขตัว โอ้นั่นไว้มันก็เป็นตัวเลข ที่หาหรอกเมื่อวานผู้จับไปเลยอาจารย์มาสามตัวเอาแปดใส่น้ำเด้อ
ค่ะ
อาจารย์มันมาสามตัวเอาแปด845เด้อ
845ค่ะ
ผู้ก็ให้เจ้าว่านละแม่นบ่
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งก่อนนะคะ
เมื่อวานนี่ละเลขที่หาที่ผู้บอกเพราะว่าผู้ตามตัวเก่าน่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
จับสามตัวใช่ไหมมา845นำ
ค่ะ
845หรือ854นี่ละเฮาก็หันเอาไว้เพิ่นปีนเอาเป็นหลายตัวมันสิหลาย
ค่ะ ค่ะ
จับสามตัวแล้วมาแทนมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
อันกองเขาผู้ก็สิตีนั่นอยู่เด้
ค่ะ
อันตัดออกสองตัวไปละหาเทียนมาเป่าเพราะว่าเมื่อนั้นมันก็เป่า22หาเทีย มื้อนี้มาเทียมันปั๊บเป่า44
ค่ะ
ตัดสองตัวน้ำ44นะหาเทียนมาเป่า
ค่ะ
เพราะมันสอบเบิดมันอยู่เพราะว่านี่ก็เลย ว่าผู้ให้4554นะเทียนมันมา44จังซี่นะ
ค่ะ
สามตัวผู้ก็จับให้แล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้เอากองเขาวะนี่
ค่ะ
กองเขานั่น เพราะว่ามันเป็นกลมๆอาจมันจะเป็นศูนย์ได้ มันเป็นม้วนๆนั่นนะ
ค่ะ
อันว่านั้นมันก็จะเป็น09
09นะคะพ่อ
09ฮะเดี๋ยวมันยับแก้วเป็น08ละเอาไว้นำ
ค่ะ
อันนี้เรียกกองเขาเด้อ
ค่ะ
มันผู้ว่าผู้มาสังเกตเบิ่งเลยเอ๊ะผู้ฝันดีปานนี้มัน สิอยู่หม่องกองเขานี่บ่สินะผู้ก็เลยว่า เอ๊ะคันฝันเห็นชัดปานนี้นี่มันต้องเป็นเลขนะซั่นนี่
ค่ะ
ผู้ก็เลยตีว่ากองเขามันม่นๆโอ้มันก็เป็นเก่าอยู่แล้วผู้ว่ากันบ่09กับ08นะ
ค่ะ
นี่ละอันกองเขานี่ละ
ค่ะ
สำคัญอยู่วันต่อไป
ค่ะ
อันมันเป็นสามตัวห้าแทนจับสามตัวบางน้ำเด้อ
ค่ะ
ห้าแทนมันเป็น908
ค่ะ
เพราะว่ากองเขานี่ผู้ มั่นใจตัวนี้น้ำอยู่ดิ
ค่ะ
นี่ละ มันมีสามตัวน้ำสองตัวผู้ก็ตัดให้บอกตัดแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็เป็น0 08 09
ค่ะ
ถ้าแค่สามตัวมันมาสามตัวกอดข้อกันมากกันฮะเดี๋ยวเป็น908จังสี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าเจ้าเฮาก็ปีนเอาหรือว่าเป็น809เป็นสี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไอ้พี่มันปีนเอานำเพราะว่าผู้ก็ มั่นใจในตัวของฝันปูฝันเห็นคักเกณฑ์นี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเฮาก็อาจจะตีบ่ถึงสินะ ปูก็รู้ว่าแปลไปอีกเบิ่งกันนะมันกองเขาแต่เก่ามันเป็นมันม้วนกลมๆนี่มันศูนย์นะแต่หัวนั้นผู้มัดฟันเขามันนี่ก็อยู่ออก90หรือ09แม่งวันนั้นแหม่
ค่ะ ค่ะ
ผู้นางมัดฟันเขา วันนั้นมันสามตัวหรือลางวะ มันสามตัวสำลีบ่แม่น509สำที่หัวนั้นนั่นผู้เป็นหาแม่
ค่ะ
ว่างวดนั้นผู้จำได้เอ๊ะมัน มัดฟอนเขานี่มันบ่เป็นฟอนเขาน้อยเด้
ค่ะปู่
ฟอนเขาคือจัง ของภาคกลางหมดน่ะ ตอนผู้ฝันงวดนั้นน่ะ
ค่ะ
วันเขาภาคกลางนี่มันสิเขากอดบ่หุ่มหมดนี้ควันบักใหญ่หมดนี้
ค่ะ
บ่เป็นฟอนน้อยๆวันต่อไป ไอ้ปลากองนึงนี่ของบ้านเฮานี่มันสิเป็น
ค่ะ
ทิศฟอนหมดไหม
ค่ะปู่
เป็นมัดหนึ่งของเพิ่นวันดอยภาคกลางนะ
ค่ะ
ตอนผู้ฝันไปมัดกันเพื่อผู้ไปฝันมัดเป็นเขาภาคกลางหมดนี้
ค่ะ
เขาภาคกลางเขาลพบุรีสระบุรีหมดไหม
ค่ะปู่
ผู้เคยไปเห็นงานผู้นี้จะเป็นฆราวาส
ค่ะ
มัดเขามัดยังไง บ้านเขามันมัดทอแขนทอแข้งนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันบ้านนั้นเขาเจ้ามัน10มัดของเขาเป็นมัดเดียวนะเขาเจ้าร่วมกันตอกยาวๆแล้วปิ่นมัดแล้วผู้ฝันหัวนั้นมันออก
อืม
เพราะว่ามัน509 590แล้ววันนั้น
ค่ะปู่
นั่นละวันนี้อันนี้มันเป็นเก่าคุ้มบ่เนี่ยเขากองเขาตีแล้วเขาเปียกแม้
ค่ะ
เขาตีออกแล้วสีออกแล้วแม้มันกองจนกุ้ม มุ่นโอ้กุ้มบักง่นะ
ค่ะ
บ่มั่นใจตัวนี้ละ อันวันนั้นบอกวงกลมให้เพิ่นเลยก็ได้908นี่วงกลมเลยก็ได้ตัวผู้มักตัวนี้ละ
ค่ะ
แต่ว่าซุ่มนั่นก็ มักคือกันมันก็มาได้คือกันแต่ว่าใจผู้มักว่าเห็นเขาเนี่ยมันเคยออกนะ
ค่ะปู่ค่ะ
เห็นว่ากับตัวบ้านนั่นก็บ่แน่คือกันเพราะว่าตัวบ้านนี่มัน เกิดบางหันมันเกิด อันเราจับสามตัวเพิ่นว่าอยู่อันหลวงพ่อว่าไทยรถนำว่าซั่น รถเอา ไทยเอาตั้งแต่อันตัวแดงๆสี่อันนั้น24แหละเนาะซั่นดอกโอ้ยทะเบียนรถมันมาสามตัวเพิ่นว่าซั่นว่าสามตัวตัวว่าซั่น
อืม ค่ะ
โอ้กูก็เสียดายอยู่บัดนี้โอ้ยโอ้ยท่านนั่งรถไปก็แม่น มาเอารถมัน อันกุฏิลงนี่ก็แม่นว่านี่แม่
ค่ะ
โอ้ยเสียดายขนาดเลยยังว่า
ค่ะปู่ค่ะ
เมื่อนั้นผู้นั่งไปผู้ก็บอกไปมันก็คืออย่างนั้นเนาะเพราะว่าผู้นั่งไปสันเขาผู้นั้นขั้นนั้นมันก็ออกเลยนะผู้ส่งให้แอดมินมึงอยู่แอดมินสิรู้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ออกอากาศตลอดเขาเจ้าสิแอดมินเพิ่นสิด่า
ค่ะ
เพราะว่ามาสามตัวคักๆเลยแม่
ค่ะปู่
โอ้ยแต่เก่าปู่เคยว่าอยู่นางขั้นใดออกขั้นนั้นนะแม่นได้ดีกว่านี่แม่
ค่ะปู่
ผู้คนไปไทยเอาไปเอามือนั่นไปเอาขั้นที่ตึกต้นพูนบ่นี่ ขั้นบ่แม่นพุ่นบ่นี่ขั้นนักเจ้าของนางไปเพิ่นบ่เอาบ่นี่
ค่ะ ค่ะปู่
นะมันก็เลย โอ้จะคือว่าดวงแหละเนาะ
ค่ะ
เอาสิเป็นมื้อนี้ล่ะผู้ว่า
ค่ะปู่
ผู้ฝันเห็นเขาบ่นี่ผู้ว่าสิแม่นมื้อนี้ล่ะมื้อแรกนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้เวลาไป
ได้เวลาพอดีค่ะปู่ค่ะ
เอา อันนี้ FC แอดมินสุภสุคนมีโชคมีหมานำปู่เด้อ
ค่ะ
มื้อแลงก็เฮงๆปังๆมากันได้จับมันแสนเงินล้านสุภสุคน
ค่ะ
สองกลุ่มกัน รวยๆสุขสุขคนเลย
ค่ะปู่
โอ้มันใจอยู่เห็นกองเขาสิ
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ค่ะมี2 4 4 8 4 5 9 0 8 4 4 0 9กับ08พ่อพี่น้องคะปู่เล่าเน้นอยู่ที่908เด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับไว้ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้